สาธุ จะกินเครื่องแป้งบ่ วันนี้ใส่เสื้อคู่นะคะ แมรี่คริสต์มาสค่ะ
วันคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาส ซ้อมาด้วยนะคะ
สีแดงด้วย มา
ซ้อมาให้กำลังใจบอสนะคะวันนี้
แจกแบบนี้มาไหว
อุ้ย
อุ้ยไปร้านของเราเด้อ
เออไม่ได้หลาย สิมาน แป้งบักหลาย
แป้งหลายมาอีกหลายตีพี่แจ๊ค
บ๊บบ๊บแน่
จะกินได้หลายก็
ดีค่ะซ้อ ซ้อจ้าซ้อซ้อ ซ้อซ้อ
วันนี้หัวหน้าเราจะไปไหว้เวทีพี่น้อง
เลขตัวไหนเต้าอ่ะ ในเลขตัวไหนเต้าอ่ะ
เขาเจะเห็นสี่หนึ่งสี่สอง สี่เจ็ดหรอวะ นี่จะเลขก่อนเขาอยากดู
ครับ มาเด้อพี่น้องอยู่ชัยวานในเมืองนี้มาเด้อมาเด้อ ภาพแบบสวัสดีครับ
เดี๋ยวว่าจะขอคุยกับผู้จัดการ
ครับได้ครับพ่อ
คนใดครับ นี่บัก
ครับ
เขาขึ้นว่างาม
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
คืออย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็มาในนามตัวแทนของหมู่บ้าน
ครับ
ก็คือมันมีลูกหลานหมู่บ้านนี่จะร้องเพลงสองเพลง
สองเพลง
สองเพลงแต่ว่าสิการรายการช่วงไหน
ถ้าสัตว์เขาเปิดงานแล้วเขาก็ลอง ลอง
เลยเขาเป็นเอาได้ คือเลยเปิดงานแล้วคือเอาเลย
แม่นครับ
เป็นอยู่กับตั้ง
เอ่อสิร้องเพลงอย่างละพอ
เดี๋ยวจะเขามาบอกทีนึง
เป็นดนตรีสดป่ะครับเล่นสดหรือว่าเปิดเปิดคาราโอเกะ
อันนี้เดี๋ยวพ่อจะไม่แจ้งก่อนเพราะว่า พ่อหนาจะดีเนาะ
ครับข้าสันพอเปล่ามาแจ้งให้อ่านทราบได้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เสร็จนักดนตรีไว้แล้วบัดนี้ครับ
แบบนึงนะ
ได้ครับ พออาร์ตอยู่นี่เด้อ
ครับครับ
ครับ สาธุขอให้การแสดงสำเร็จลุล่วงราบรื่นไปด้วยดีครับ
กินหน่อยๆได้มาแน่นมาทักเลย
อืม
สวัสดีครับอาร์ตครับ มาในกล้องคือรอแต่
ใส่แอปเสีย
ใส่ดำให้ผู้ดี
ใส่แอปเตียมันคือตัวน้อยมันมา
ในแอปตัวน้อยคุณอ่ะคนเบิกจากตีร้อยเด้อใครเห็นไหม
ใช่
เป็นโรงงานเนาะ
อืม